สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ 67 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน 9 ไร่ 3 งาน 53 ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ Hello one two three one two three นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก แต่ได้เวลาสนุกแล้วเลยนะ ประจำในวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นะ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 1 ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะครับเพราะว่า วันนี้เป็น ฤกษ์ล่างเสีย นะทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นในวันนี้ เดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากัน นะอิทธิพลดวงดาวต่างๆโน่นนี่นั่น นะเพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมนะครับนะถ้าใครสั่งจองมหายันของอาจารย์เนี่ยก็รอรับได้เพราะเวลาอาจารย์จะส่ง ไปรษณีย์เนี่ยก็จะส่งประมาณช่วงเสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารประมาณนี้เป็นระยะระยะ นะก็รวบรวมส่งก็ส่งทีเดียวไปเลย นะครับถึงคุณแน่นอนไม่ต้องห่วง นะประมาณสัก 2-3 วันก็น่าจะถึงนะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ไกลเกินไป นะขนาดอยู่ทั้ง เหนือใต้ออกตก ต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ก็ส่งไว้หมดแล้ว อังกฤษออสเตรเลียอเมริกาแคนาดาส่งไปหมดแล้ว <laughs> นะ อันนี้นะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะครับนะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันใน ขึ้น8ค่ำ วันนี้ขึ้น8ค่ำก็เหมือนกับลักษณะขึ้น7ค่ำคือฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับในดวงชะตา นะ แล้วก็ มาพูดถึงการนุ่งผ้า นะ นุ่งผ้ากันอย่างนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธมีสุขมากเปลี่ยนชุดใหม่ในวันนี้ได้นะครับ สาหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านบาร์เบิลเนี่ยนะตัดผมตัดอะไรเนี่ยนะก็ควร หยุดในวันอังคารกับวันพุธดีที่สุดนะ2วันเนี้ย นอกนั้นเปิดให้เต็มที่เสาร์อาทิตย์ก็เปิดให้เต็มที่ไปเลยหยุดก็หยุดอังคารกับวันพุธ นะ ดีมันจะได้ ช่วยคนด้วยนะเพื่อแบบช่วยในเรื่องของดวงชะตาจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องวุ่นวายเข้ามา <laughs> ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะไม่มากก็น้อย นะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับจะมาถึงเสียงเซียมซี่ ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเดี๋ยวให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภ แห่งความสำเร็จนะครับนะมาดีแดง นะ โอเคในวันนี้นะครับสิ้นเดือนแล้ว นะสิ้นเดือนเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติ ขอให้โชคดีนะคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น นะทำดีได้ดีรวย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานคุณอธิษฐานสิ่งใด ไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้เนี่ยก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าลืมไปเนี่ยมัน เป็นเรื่องอันตรายเรื่องยุ่งเลยทีเนี้ย มันทำให้ ถ้าคุณบนแล้วไม่แก้บนเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะมีปัญหามีอุปสรรคตามมานะมีการทวงนะทวงใช่ไหมเพราะถ้าคุณไปให้คำมั่นสัญญาไปรักษาไปให้ คำพูดอะไรกับใครไว้เนี่ยคุณก็ต้องทำให้ได้ นะคือสัจจะของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ถ้าคุณพูดไปแล้วทำได้อันนี้แหละคุณจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าคุณทำพูดไปแล้วทำไม่ได้ชีวิตคุณก็ไม่เจริญรุ่งเรืองหรอก นะ เพราะฉะนั้น CMC ในวันนี้ ได้ ใบที่ 45 โชคชะตาท่านในช่วงนี้จะตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์ซื่อตรงคนเราต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงครับ ทำธุรกิจก็ต้องซื่อสัตย์ครับ นะ ทำ10ก็ต้องได้10 <laughs> ไม่กำไรใช่ไหม อันนี้สิ่งที่คุณคาดหวังนะก็จะสมความปรารถนาตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ความรักของคุณก็ราบรื่นมีความสุขดี นะครับมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจค้าขายของท่านก็จะราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆนะในดวงชะตาเพราะคุณอยู่ในศีลในธรรม รักษาศีล5ข้อดีที่สุดนะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยจะได้ตำแหน่งงานที่ดีที่เหมาะสม คะแนนสอบของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีมากนะคะแนนสอบดีมาก นะครับมาพูดถึงดวงชะตาด้าน สุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ต้องใช้เวลาในการรักษาพอสมควร นะแต่ท่านก็มีโอกาสที่จะดีขึ้น และมีโอกาสที่จะหายได้เป็นปกติ ขอให้ท่านอดทนในการรักษาต่อไป นะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรัง โรคประจำตัว นะแล้วก็โรคเก่าจะกำเริบเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะ ได้ข่าวแล้วก็ลูกศิษย์หลายคน นะส่งข่าวมาบอกคนรอบข้าง นะป่วยติดโควิดโอ้เยอะนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองนะครับให้ดีที่สุดเนี่ยขิงข่าตะไคร้เครื่องเทศ กินไปเลย <laughs> ต้มยำต้มแซ่บต้มสารพัดจะต้ม นะให้มันร้อนๆเข้าไว้ดีที่สุดนะ แต่ขิงก็กินไหมขิงแต่ต้องกินตอนที่ไม่มีไข้นะจำไว้นะ กินตอนไม่มีไข้ แต่ถ้าคุณมีไข้เมื่อไหร่ห้ามกินขิงเด็ดขาดเลยเพราะมันจะไปเติมความร้อน เติมไข้คุณอีกอะมันไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไข้ขึ้นสูงเนี่ยนะหรือเริ่มมีไข้ก็ ให้กิน น้ำใบบัวบกแทน นะใบบัวบกดีไงก็เป็นยาเย็น แก้อักเสบ อันนี้เดี๋ยว ต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดีนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ไหมใช่ลืมเลยจะมี พยากรณ์ทาย ผลฟุตบอลนะคู่ไหนมีโอกาสได้ <laughs> ดวง ถ้า ทำนายทายทักนะพยากรณ์ดวงนะ อันนี้ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ <coughs> ก็สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูไม่ดีนะเว้นสีชมพู สีที่ดีประจำวันก็จะมีเขียวมีฟ้ามีดำมีส้ม นะ สีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีดำนะครับสีทองสำริดได้ นะแล้วก็ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้เพราะฉะนั้นดูดวงชะตาตามวันเกิดเนี่ยนะครับ ชะตาชีวิตคนที่ไม่ดีก็คือคนเกิดในวันอังคาร ให้ระมัดระวังความเสียหายเคราะห์กรรมอุปสรรคต่างๆการใช้อารมณ์โทสะไม่เป็นผลดี ระวังเครื่องจักรเครื่องยนต์ด้วยนะครับนะ ต่อมาคนดีสุดคนเกิดพุธกลางคืนเดี๋ยวคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ มีเงินมีทองเข้ามาดีนะแหม ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณอาจจะเหนื่อยนะครับต้องใช้ความอดทนให้มาก นะ ขอให้คุณทำให้ประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ นะครับต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันนะ ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ คนเกิดวันเสาร์ให้ระวังสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับ ปวดตามข้อนะลำไส้ภูมิแพ้ด้วยต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้ ดาวใดเดือดีโดงนะ แหม วันก่อนไปอ่านคอมเมนต์คนหนึ่งบอกเอ๊ะจารย์ พอดีลูกเขาถาม นี่รายการอะไรอ่ะ <laughs> มีดวงอาทิตย์ของ อะไรนะ ก็เติมได้เวลาสนุกแล้วเทลิท็อปปี <laughs> แหมถือว่าได้ผลนะเนี่ย ประสบผลความสำเร็จนะแหมไม่ธรรมดาเลยนะ ทำให้มีความสุขได้เนี่ยใช้ได้เว้ย ถือว่าสำเร็จนะเนี่ย นะ อันนี้ ดาวพฤหัสบดีก็ติดพิษนาคอยู่นะในดวงชะตา แล้วก็ดาวจันทร์ย้ายวันนี้เที่ยงคืน31จันทร์ก็ไปอยู่ ที่ราศีกุมนะครับอยู่ในเรือนราหูเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับในดวงชะตาของคุณ นะแล้วก็วันนี้ก็ดาวพุธไหนบอกอ่ะพุธอีกแล้วเหรอ <laughs> กันเมถุนอีกแล้วเหรอโอ้โห แหม ดาวพุธติดพิษนะ ตั้งแต่เช้ามืดเลย นะเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะระมัดระวังตลอดทั้งวันนะครับ ทำอะไรโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ จะป่วยอีกแล้วเหรอแหมเดี๋ยว CEO ของอาจารย์ป่วยอีกแล้ว <laughs> เพิ่งหายโควิดมาแล้วกลับไปทำงานออฟฟิศใช่ไหม <laughs> จะป่วยอีกแล้วเหรอระวังสุขภาพนิดนึงนะ อันนี้ เกตย้าย 8:46 น.เกตก็เข้าสู่ราศีพิจิกเล็งชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตย้ายก็ควรทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกศ เทวดาพระเกศก็เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะพลังวิเศษต่างๆญาณ นะ แล้วก็ในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะครับก็ควรทำพิธีนิดนึงผลไม้9ผลธูป9ดอกก็พอแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายก็ จุดธูปเสร็จแล้วก็ตั้งนะโม3จบแล้วก็สวดพระคาถา อิติปิโสภควาพระเกศจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพทุขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะราพังพระวันตุเม นะครับสวดแบบนี้9จบ นะแล้วคุณตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบันขอถวายแด่องค์เทวดาพระเกศ ขอให้บุญกุศลนี้นะครับจนหนุนนำส่งเสริมให้ท่านเนี่ย นะครับมีบุญที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป นะและจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษา นะประทานพรอะไรคุณก็ว่าไปคือที่จริงอาจารย์ก็มีให้ทุกคลิปแล้วนะถ้าคุณเห็นน่ะ คุณแค่เปลี่ยนจาก พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารให้เปลี่ยนเป็นพระเกศแค่นั้นเอง แล้วก็สวดไล่ยาวตามนั้นได้เลยนะ อันนี้ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ก็ ต่อมาจะมาพูดถึงการดูดวงชะตานะครับ ทำนาย ทายทักนะทีมฟุตบอลเป็นยังไงบ้าง ในวันนี้30ใช่ไหมก็ไปไล่ดู ใน วิกิพีเดีย นะ เลื่อนดูนะครับ เพราะฉะนั้น ทีมที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2022 เนี่ย ก็คือทีมชาติฝรั่งเศสครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะโชคดีละกัน แต่ในวันนี้ จะพูดถึงนะครับก็จะมี คู่ช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะก็จะมีออสเตรเลียปะทะเดนมาร์ก เพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยนะครับออสเตรเลียก็ออสเตรเลียใช่ไหม <laughs> นี่ accent มีโอกาสชนะนะออสเตรเลียนะ ต่อมา ตูนิเซียนะครับปะทะฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ยฝรั่งเศส มีโอกาสชนะนะครับ ต่อมาช่วง4 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยก็จะเป็นของโปแลนด์ปะทะอาร์เจนตินา เพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยนะอาร์เจนตินาก็มีโอกาสชนะนะครับ ต่อมาซาอุดิอาระเบียเจอกับ อะไร มอกโกเหรอ <laughs> แม็ก เอ๊ะจดผิดตรงไหม เม็กซิโกเปล่า แม็กโกเปล่า นะเขียนไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ซาอุดิอาระเบียมีโอกาสชนะ นะทีมอะไรแม็กโกใช่ไหมเม็กซิโกเหรอ น่าจะเม็กซิโกมั้ง นะซาอุดิอาระเบียมีโอกาสชนะนะครับ โอเคนะนี้เดี๋ยวต่อมา เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษเลยนะ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าดาวเสาร์ ในวันนี้เนี่ยนะครับการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะครับนู่นนี่นั่นนะดาวประจำตัวคุณก็ยังหาเงินหาทองเก่งแต่วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ให้ระวังนิดหนึ่งอาจจะมีเหตุเสียเงินเสียทองอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะแต่ว่าคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภถือว่าในด้านของการงานของคุณเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวราหูก็ยังเป็นวินาศอยู่ ฉะนั้นทำการงานของคุณตลอดในช่วงถึง17ตุลาปี66ประมาณนี้ การงานต้องตรวจสอบต้องดูให้แน่ใจก่อนอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆจำไว้ในด้านของงานของคุณ นะครับในด้านของการเงินในวันนี้ อิทธิพลดาวพุธ นะของคุณก็ยังมีเกณฑ์การ รายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะครับในดวงชะตาดูก่อน นะยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง <coughs> นู่นนี่นั่น แล้วก็ในด้านของโชคลาภในวันนี้ก็พอที่จะมีเข้ามาบ้างนะครับ ให้ระวังอุบัติเหตุสำคัญนะต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเมถุนดวงคุณการงานดาวพฤหัสบดีในวันนี้ก็ถือว่าดี มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับส่วนอิทธิพลดาวจันทร์ของคุณเนี่ยนะ จะประสบผลความสำเร็จในด้านของการเงินการทองคนที่ทำให้สำเร็จก็คือผู้หญิงมักเป็นส่วนใหญ่ นะครับในด้านของความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎดวงคุณเนี่ยตนุมรณะนะคุณมีเกณฑ์การเดินทางทางไกลนู่นนี่นั่น ถ้าคุณเดินทางไปไหนเนี่ยนะ ก็ต้องระมัดระวังลมพัดลมเพด้วย นะครับ อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกาะตามคุณรู้สึกขนลุกขนพอง บางคนบอกเฮ้ยกลัวจังเลยลมพัดลมเพ กลัวเหลือเกินอะไรเงี้ย ลมพัดลมเพคุณไม่ต้องกลัว ลมโบกลมทะเลอากาศทายเทพัดกันพัดกัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ส่วนลมบกนั้นพักยามค่ำคืนนะ แล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเขาไว้ ให้ติดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเข้าไว้ดีที่สุด และคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ในด้านของความรักของคุณเนี่ยคู่ครองก็ถูกอัธยาศัยกันดี นะ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ โทสะ นะครับ ถ้าคุณใช้อารมณ์ ไปลุยนู่นนี่นั่นเนี่ยตายอย่างเดียวเลย มันจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวายเข้ามาแก้ปัญหาไม่ตก นะครับ ให้ระวังความเสียหายในด้านของการงาน อย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ส่วนด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่ดีจะมีเงินเข้ามานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดาวประจำตัวของคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ดาวคุณเนี่ยย้ายไปอยู่ในภพพันธุเนี่ยนะ คุณก็จะใส่ใจในเรื่องของครอบครัวรักครอบครัวดี นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ข้อดีคุณก็จะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ จะมีสติปัญญาความรู้ที่ดีนะครับ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพไปด้วยอุบัติเหตุหรือมีแรงกดดันอะไรสักอย่าง ส่วนด้านการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่าได้เงิน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับ การงานก็ถือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ได้รับการติดต่อสื่อสารโน่นนี่นั่น นะครับ ส่วนด้านการเงินการทองก็มีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ แต่ก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ คือความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่ออะไรชาวราศีตุลมากนักนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับ กรรมะก็กุมรักอยู่ให้คุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันก็ได้รับผิดชอบโน่นนี่นั่น นะแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดี จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่สัญญาด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ อิทธิพลเนี่ยนะดาวกัมมะก็ยังกุมลัคนาอยู่ นะครับวันนี้คุณจะเป็นคนที่พูดจาตรงนะครับปากกับใจตรงกันส่วนด้านการเงินการทองก็จะรับจากทางไกล นะประสบผลความสำเร็จ แล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะชาวราศี ธนูในช่วงนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> มังกรดวงคุณเนี่ยนะครับสุขภาพร่างกายถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะครับอริศัตรูก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นะให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ในด้านของการเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามา ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมเนี่ยดวงคุณเนี่ยอุปสรรคปัญหาก็มีเข้ามาทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความไม่ประมาท นะส่วนด้านของการงานไม่ค่อยดีระวังอุปสรรคญาติพี่น้องมักจะเอาเปรียบ นะครับส่วนการเงินก็มีโอกาสได้ นะครับทำธุรกรรมก็จะผ่านแต่ว่าเป็นหนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดี นะ ต่อมา ชาวราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยการงานในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีสมัครงานก็มีโอกาสได้งาน นะครับแต่ว่างานอาจจะเหนื่อย อาจจะยากนะครับส่วนด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยจ่ายแลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะมันก็จะมีเงินมีโชคลาภเข้ามาแต่ก็มันก็มีรายจ่ายอยู่ดีนะครับ ส่วนด้านของความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในด้านของการงานได้นะในดวงชะตา แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคหรือคู่ครองอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้ ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับโอเคนี่ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตา <coughs> ของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคเวลา10วิเริ่มเจ๊หมอซาสีหมอชิเปิดก็จะใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับราชาถือไม้เท้าดีนะครับในด้านของการงาน จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเข้ามานะครับการเงินคุณจะได้เงินจากงานนะครับถือว่าความรักของคุณเนี่ยก็จะมีเสน่ห์นะ จะมีเกณฑ์การเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สองคุณได้ครับ หนึ่งดาบ นะในดวงชะตาคุณในปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะเข้ามาอย่างรวดเร็วระวังคำพูด นะครับการเงินก็ติดขัดอยู่แต่ความรัก นะถ้าคุณมั่นใจอะไรก็แล้วแต่กับใครเนี่ยคุณก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามนี่คุณได้ครับ อัศวินถือเหรียญ นะถือว่าในเรื่องของการค้าการขายจะมีผลกำไรที่ดี นะครับในด้านของการเงิน นะการงานไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อดีนะ ส่วนความรักนะครับจิตใจคุณกำลังแสวงหาความรักและความสุขอยู่ในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะ โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ